มีรายงานจากแหล่งข่าวใกล้ชิดราชวงศ์อังกฤษว่าสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองได้อวยพรให้กับเจ้าชายแฮร์รี่สำหรับการร่วมทำซีรีส์สารคดีให้คำปรึกษาสุขภาพจิตร่วมกับโอปราห์วินฟรีเพราะเข้าใจผิดว่าเจ้าชายแฮร์รี่จะทำรายการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับสุขภาพจิตของทหารให้แก่กองทัพทหารผู้ที่มีปัญหาด้านสุขภาพจิต ซึ่งแหล่งข่าวรายงานว่าหลังการออกอากาศของเจ้าชายแฮร์รี่ที่มุ่งโจมตีราชวงศ์ตั้งแต่พระบิดาบังเกิดเกล้าไปจนถึงสมาชิกราชวงศ์องค์อื่นๆแม้แต่เจ้าชายฟิลิปหรือแม้กระทั่งสมเด็จพระราชินีนาถก็ต้องรู้สึกสะเทือนใจด้วยเพราะเจ้าชายแฮร์รี่อ้างว่าสาเหตุการป่วยทางจิตของตนนั้นเกิดจากวงจรของราชวงศ์ที่ส่งต่อมาเป็นทอดๆจนกระทั่งถึงพระองค์ สมเด็จพระราชินีนาถวัย เก้าสิบห้า ชันษาให้พรแก่เจ้าชายแฮร์รี่วัย สามสิบหก ชันษาเมื่อปีคริสตศักราช สองพันสิบแปด เนื่องจากการกราบบังคมทูลจากเจ้าชายแฮร์รี่ว่าต้องการร่วมงานกับโอปราห์วินฟรีในซีรีส์สารคดีเกี่ยวกับสุขภาพจิต สำนักข่าวเดลี่เมลรายงาน ข่าววงในอ้างด้วยว่าความคิดนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เจ้าชายแฮร์รี่และโอปราห์วินฟรีกลายเป็นเพื่อนสนิทกันโดยการแนะนำจากเมแกนมาร์เคิลพระชายาวัย สามสิบเก้า ชันษา อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวใกล้ชิดราชสำนักอ้างว่าวิธีที่เจ้าชายแฮร์รี่นำเสนอต่อสมเด็จพระราชินีนาถให้เห็นชอบนั้นทำให้เกิดการเข้าใจผิดอย่างชัดเจนเพราะสมาชิกราชวงศ์จะไม่มีทางเห็นด้วยกับการออกอากาศของซีรีส์สารคดีดังกล่าวที่มุ่งเน้นทำร้ายพระบิดาแท้ๆและสถาบันของพระองค์เป็นการส่วนตัว ในรายการ The Me You Can See เจ้าชายแฮร์รี่กล่าวหาว่าครอบครัวของพระองค์แสดงความละเลยต่อสุขภาพจิตของพระองค์และอ้างว่าพระบิดาเจ้าฟ้าชายชาลส์ทำให้พระองค์ทนทุกข์ เหล่าสมาชิกราชวงศ์ที่อยู่เคียงข้างสมเด็จพระราชินีนาถและเจ้าฟ้าชายชาลส์ต่างรู้สึกแย่กับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน แหล่งข่าวใกล้ชิดสำนักพระราชวังบักกิงแฮมกล่าว แหล่งข่าววงในกล่าวว่ามันเกิดคำถามเกี่ยวกับความเชื่อใจความซื่อสัตย์ที่เหมือนแขวนอยู่บนเส้นด้ายณตอนนี้ สมาชิกทุกพระองค์เห็นใจต่อการบาดเจ็บและชีวิตที่มีปัญหาของเจ้าชายแฮร์รี่แต่ก็รู้สึกเสียใจและไม่สบายใจที่เจ้าชายแฮร์รี่แบ่งปันเรื่องนี้ในรายการโทรทัศน์ที่ดังระดับโลก แน่นอนว่ารายละเอียดที่เจ้าชายแฮร์รี่ตีแผ่ออกไป ทำให้เกิดภาพลบอย่างมากเกี่ยวกับครอบครัวและการเลี้ยงดู แหล่งข่าวกล่าวว่ามันส่งแรงสั่นสะเทือนเหมือนแผ่นดินไหวออกไปทุกหนทุกแห่งเมื่อเจ้าชายแฮร์รี่มีอิสระที่จะพูดถึงความจริงของเขา และแน่นอนว่าแต่ก็ควรทำความเข้าใจและมีความรับผิดชอบจากจิตสำนึกและผลจากการกระทำของตนด้วย ขอขอบคุณภาพและข่าวจากสำนักข่าว The Sun ค่ะ